สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 7 มกราคม 2021 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมา มีประเด็นและปัจจัยอะไรที่น่าติดตามกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกนะครับ ในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังคล้ายๆกับภาพของ 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ตลาดในภูมิภาคต่างๆเนี่ยยังไม่สามารถแบบบวกกันได้ทั้งหมดนะครับ โดยตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวผสมผสานนะครับ แต่ว่าก็ที่ปรับตัวลดลงเนี่ยก็มีเยอะกว่าหน่อยนะครับ ส่วนตลาดหุ้น <coughs> ยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีประเด็นอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยปรับตัวไปในทิศทางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ในภาพรวมนะครับ โดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 1.44% เลยทีเดียว หรือปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากกว่า 400 จุดนะครับ โดยมีปัจจัยสนับสนุนนะครับมาจาก ตอนนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งสวนะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยก็ค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะครับ ว่าตัวแทนจากพรรคเดโมแครตเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งสวของรัฐจอร์เจียทั้งคู่นะครับ ซึ่งมันจะส่งผลให้สภาสวเนี่ย เป็นเสียงประมาณสัก 50-50 คำว่า 50-50 ก็คือ ริพับลิกัน 50 นะครับ เดโมแครตเนี่ยประมาณ 48 แต่ว่ามันจะมีอิสระอีก 2 ท่านนะครับ ก็จะ อิสระเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปในทิศทางเดียวกับทางเดโมแครตนะครับ แล้วก็ มันจะเป็น 50-50 แต่พอมีคุณคามาลาแฮร์ริสที่เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ย มันเลยทำให้ เสียงของพรรคเดโมแครตเนี่ยมากกว่า ในความหมายของคำว่า Blue Wave ไปเลยนะครับ ปัจจัยนี้เนี่ยมาเลยส่งผลให้นักลงทุนนะครับ คาดหวังว่าในอนาคตนะครับ มันจะมีพวกงบกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้านการคลังที่รอบใหม่เข้ามาและอาจจะก้อนใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับ พวก เขาเรียกว่าไงพอมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังที่ก้อนใหญ่ขึ้นในอนาคตนะครับ มันก็จะต้องมีการแบบก่อหนี้มากขึ้นพูดง่ายๆคือปริมาณพันธบัตรในสหรัฐเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมากขึ้น มันเลยส่งผลให้ไอตัวผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ อายุ 10 ปีเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแตะระดับ 1% ได้เป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2020 พวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินโดยเฉพาะธนาคารขนาดใหญ่ๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆนะครับมันเลยส่งผลบวกต่อดัชนีดาวโจนส์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน ดัชนี NASDAQ 100เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับโดยติดลบไปถึง 1.4% เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าพอสวเป็นเดโมแครตมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยเขากลัวว่า พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะถูกกดดันจากพวกกฎหมายเกี่ยวกับ ต่อต้านการทำธุรกิจผูกขาดอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ พวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ๆอย่างเช่นพวก Apple Microsoft Amazon เนี่ย ก็ปรับตัวลดลงกันในระดับประมาณสัก 2.5 ถึง 3% กว่าๆขึ้นไปกันทั้งหมดเลยนะครับ อันเนี้ยมันก็คือเป็นประเด็นที่ทำให้S&P 500 เนี่ยเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ไม่ค่อยเยอะนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเพียง 0.57% ต่างจากเนี้ย ดาวโจนส์ค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะฮะ ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็มีการรายงานตัวเลขนะฮะการจ้างงานภาคเอกชนนะครับหรือว่าตัว ADP นะครับ Non-Farm Employment Change นะครับประจำเดือนธันวาคมนะฮะปรากฏว่าการจ้างงานเนี่ยหดตัวถึง 123,000 ตำแหน่งคำว่าหดตัวก็คือมีการเลิกจ้างเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับจากที่ตลาดคาดว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 88,000 ตำแหน่งนะครับเป็นการหดตัวเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในรอบ 8 เดือนนะครับโดยเฉพาะธุรกิจด้านบริการนะครับที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวขนส่งและก็สาธารณูปโภคนะครับมีการเลิกจ้างรวมกันเนี่ยมากกว่า 100,000 ตำแหน่งนะครับปัจจัยหลักๆที่เข้ามากดดันนะครับมันก็มาจาก เรื่อง การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยแหละนะครับมันเลยทำให้ พวกธุรกิจด้านบริการพวกนี้มีการเลิกจ้างเพิ่มมากขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นเรื่องของการประกาศตัวเลขน้ำมันดิบคงคลังประจำสัปดาห์นะครับปรากฏว่าตัวเลขน้ำมันดิบเนี่ยลดลงถึง 8.01 ล้านบาร์เรลเลยทีเดียวนะครับลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะเลยนะฮะตลาดคาดไว้ที่ลดลงเพียง 2.13 ล้านบาร์เรลเท่านั้นเองนะครับช่วงก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันเลยดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินนะฮะอย่างพวก Goldman Sachs JP Morgan Citigroup นะครับปรับตัวกันในระดับแบบเกือบๆ 5% ถึง 5% ขึ้นไปกันทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นเอเชียนะฮะตลาดหุ้นเอเชียก็เรียกได้ว่าปรับตัวกันผสมผสานนะครับแต่ว่าที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมีเยอะกว่านิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวผมขอพูดถึงตลาดหุ้นจีนกับตลาดหุ้นญี่ปุ่นละกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นจีนกันก่อนนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นจีนนะครับ CSI 300 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะฮะเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น3วันติดต่อกันเลยนะครับสำหรับการซื้อขายในปี 2021 นะครับโดยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 0.92% นะครับหลังจากที่ปรับตัวได้ค่อนข้างดีแล้วนะฮะในช่วง2วันทำการก่อนหน้านะครับปัจจัยหลักเนี่ยที่เข้ามา สนับสนุนให้ตลาดหุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่า sentiment ในจีนเนี่ยมันยังค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยกดดันมาจากคำสั่งแบนการทำธุรกรรมด้านการเงินผ่านแอปพลิเคชันของจีนนะครับครั้งล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับแต่ว่าหุ้นจีนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยกระเทือนสักเท่าไหร่นะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยบวกได้นะครับเนื่องจากว่าพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินนะครับน้ำมันนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็วัสดุก่อสร้างเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับคือนักลงทุนเนี่ยยังคาดหวังว่าเศรษฐกิจจีนนะครับจะยังมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในปี 2021 นะครับ ส่วนพวกหุ้นในกลุ่มสินค้า ผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีนะครับก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงรุนแรงอะไรนะฮะแล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับ กลับมาซื้อสุทธิเล็กน้อยแล้วนะครับเป็นการซื้อสุทธิวันแรกของปี 2021 เลยนะฮะที่37ล้านเหรียญนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับก็คือมีการประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการนะครับที่สำรวจโดย Markit หรือว่าตัวไคซินนะครับ Service PMI ประจำเดือนธันวาคมปรากฏว่าขยายตัวได้ดีเลยนะฮะที่ 56.3 จุดนะครับถึงแม้ว่ามันจะขยายตัวลดลงจากเดือนก่อนก็ตามที่ระดับ 57.8 จุดแต่ระดับ 56.3 จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับการขยายตัวที่ค่อนข้างดีมากแล้วนะครับ ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะฮะดัชนีนิเคอิเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับลบไป 0.38% เป็นการปรับตัวลดลง3วันติดต่อกันเลยนะครับสำหรับการซื้อขายในปี 2021 นะครับ แต่จริงๆนะฮะถ้าเรามาดูกันในภาพรวมของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยจะพบว่าจำนวนหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มีมากกว่าจำนวนหุ้นที่ปรับตัวลดลงอยู่พอสมควรนะครับคือดัชนีนิเคอิเนี่ยมันจะมีหุ้นอยู่225 หลักทรัพย์นะครับแต่ปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง160หลักทรัพย์นะครับที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมีเพียง57หลักทรัพย์เท่านั้นนะครับแต่ว่าที่ดัชนีมันปรับตัวลดลงเนี่ยเนื่องมาจากว่า หุ้นที่มี หุ้นขนาดใหญ่นะครับที่มีราคาต่อหุ้นสูงๆนะครับอย่างพวก Fast Retailing นะฮะเจ้าของแบรนด์ Uniqlo นะครับบริษัทโตเกียวอิเล็กตรอนนะครับที่ทำพวกเซมิคอนดักเตอร์นะฮะแล้วก็ไดกินอินดัสทรีพวกนี้เนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับมันเลยกดดันให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ เนื่องจากดัชนีนิเคอินะครับเขาใช้วิธีการคำนวณดัชนีแบบ price weight ก็คือใช้เรื่องของการดูราคาหุ้นนะครับไม่ใช่ market cap weight เหมือนประเทศไทยที่จะดูพวกไอตัว ทุนเขาเรียกว่าไง มูลค่าหลักทรัพย์หรืออะไรประมาณนี้นะครับพอหุ้นขนาดใหญ่ๆที่แบบราคาหุ้นแบบเป็นหลักแสนเยนต่อหุ้นหรือว่าหลายๆหมื่นเยนต่อหุ้นปรับตัวลดลงกันค่อนข้างเยอะเนี่ยมันเลยกดดันให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมแล้วเนี่ยจริงๆตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าลดลงนะครับ ส่วนหุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ขนส่งมวลชนเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะฮะหลังจากที่ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงในช่วง2วันก่อนหน้านะครับส่วนพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและก็สถาบันการเงินนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนหุ้นในกลุ่ม healthcare นะครับแล้วก็สินค้าอุปโภคนะครับก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่ค่าเงินเยนยังแข็งค่าต่อเนื่องนะฮะมาอยู่ที่ระดับ 102.75 เยนนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจนะครับก็มีการประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการนะครับที่สำรวจโดย Markit เช่นกันนะครับ หรือว่าตัวเลข Japan Service PMI นะฮะปรากฏว่าตัวเลขออกมายังอยู่ในโซนหดตัวนะฮะที่ 47.7 จุดแต่ว่าหดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 47.2 จุดนะครับแล้วก็อยู่ในโซนหดตัวเป็นเดือนที่ 11 ติดต่อกันนะครับก็หลักๆก็มาจาก การแพร่ระบาดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นของภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นนะครับประจำเดือนธันวาคมนะครับอยู่ที่ 31.8 จุดนะครับลดลงจากเดือนก่อนที่ 33.7 จุดก็เช่นเดียวกันนะครับถูกกดดันจาก การแพร่ระบาดระลอกที่ 3 ในญี่ปุ่นนะครับ ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นยุโรปนะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยนะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยในตลาดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยดัชนีสต็อก600เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 1.36% เลยทีเดียวนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาจาก ตอนที่ตลาดหุ้นยุโรปเปิดทำการเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงที่ว่า ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งสวทั้งคู่นะครับเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่าจะมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังรอบใหม่เนี่ยออกมามากขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ถัดมานะครับไอ้เรื่องความคาดหวังที่ว่าจะมี งบกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังเพิ่มขึ้น มันเลยส่งผลให้ไอ้ตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปีของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 1% นิดๆนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมาเลยทำให้พวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินโดยเฉพาะพวกหุ้นธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยในแต่ละประเทศในยุโรปนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับมาเลยส่งผลให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีมากนะครับโดยหุ้นอย่าง Deutsche Bank เนี่ยก็บวกได้ถึง 6% นะครับ Standard Chartered ของอังกฤษนี่บวกได้ถึง 9.4% นะครับ Société ของฝรั่งเศสก็บวกได้ถึง 6.8% เลยทีเดียวพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากนะครับ รวมถึงหุ้นน้ำมันขนาดใหญ่อย่างพวก Shell BP นี่ก็บวกกันได้ระดับประมาณสัก 5.5 ถึง 6% เลยทีเดียว ถัดมานะครับเป็นเรื่องของราคาทองคำราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลดลงแรงนะครับ โดยมาปิดที่ 1,918 เหรียญหรือลบไปถึง 1.64% หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีในช่วง 2 วันทำการที่ผ่านมา ราคาทองคำนะครับเจอแรงกดดันจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของสหรัฐนะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 1% นะครับพอพันธบัตรปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับคนก็จะสนใจพันธบัตรมากขึ้นนะครับเพราะว่าพันธบัตรเนี่ยมันมีดอกเบี้ยออกมาด้วยนะครับแต่ทองคำเนี่ยมันไม่มีผลตอบแทนอะไรออกมานะครับมันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของราคาเพียงอย่างเดียว สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยนะฮะตลาดหุ้นไทยนี่ก็ปรับตัวลดลงเป็นวันแรกนะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ดีใน2วันทำการที่ผ่านมานะครับ ก็จริงๆนะฮะการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวผสมผสานนะครับเดี๋ยวก็บวกเดี๋ยวก็ลบนะฮะสลับสลับกันไปแต่ว่าไม่ได้บวกไม่ได้ลบแรงอะไรนะครับแต่พอมาเข้าสู่ช่วงชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะฮะจากแรงขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มพวก โรงไฟฟ้านะครับรวมถึงพวกเกี่ยวกับปิโตรเคมีที่ทำเกี่ยวกับพวกแพคเกจจิ้งอะไรพวกนี้เนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับมันเลยทำให้ดัชนีเนี่ยจากบวกอยู่ดีๆนะฮะประมาณ 5-6 จุดเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะไหลไปจนแบบติดลบประมาณ20จุดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายๆนะครับมันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะฮะจนสุดท้ายเนี่ย SET Index เนี่ยปรับตัวลดลงไป 14.29 จุดนะครับหรือลบไป 0.95% นะครับส่วนค่าเงินบาทเนี่ยก็ทรงตัวอยู่ที่ระดับประมาณ 29.9 ถึง 29.95 บาทนะครับต่อดอลลาร์ พวกหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับยกเว้นเดลต้านะครับพวกหุ้นในกลุ่มธนาคารแล้วก็น้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดี ส่วนกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับสนามบินโรงแรมค้าปลีกถุงมือยางแล้วก็ปิโตรเคมีด้านแพคเกจจิ้งนะครับก็ปรับตัวลดลงกัน ด้านนักลงทุนต่างชาตินะครับเริ่มขายสุทธิออกมาแรงขึ้นนะครับโดยขายออกมาถึง 1,573 ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าแรงขึ้นแล้วกันแต่ก็ไม่ได้แรงมากอะไรนะครับก็คงมีการขายทำกำไรกันบ้างนะครับหลังจากที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเหนือระดับ 1,500 จุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมานะครับ ประเด็นที่1เนี่ยก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า400จุดนะครับหลังจากที่ตัวแทนจากพรรค เดโมแครตนะครับน่าจะชนะผลการน่าจะชนะเลือกตั้งสวพรรค รัฐจอร์เจียเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการนะครับมันเลยส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่าจะมี งบกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังในอนาคตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ และประเด็นนี้นะครับมันส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ10ปีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินระดับ 1% นะครับพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากเลย แต่พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะฮะเนื่องจากว่า กลัวว่าประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่อต้านการทำธุรกิจผูกขาดอะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะรุนแรงขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ตลาดหุ้นเอเชียนะครับก็ปรับตัวเพิ่มเขาเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกับปรับตัวลดลงผสมผสานกันแต่ว่าปรับตัวลดลงเนี่ยเยอะกว่านิดนึงแต่ว่าตลาดหุ้นจีนนะครับยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องจากความคาดหวังการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนนะฮะที่คาดว่าจะฟื้นตัวได้ดีต่อเนื่องในปี 2021 สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นยุโรปนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยนะครับจากการที่ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ให้ผลตอบแทนเกิน 1% นะครับพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินในยุโรปนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้โดดเด่นมากๆนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นดีกว่าพวกหุ้นธนาคารในสหรัฐซะอีกนะฮะ ก็ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เลยส่งผลให้ภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ